รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ
สวัสดีครับครับ ก็วันนี้เป็นครั้งที่2แล้วที่มากับพี่ณรงค์นะฮะครั้งแรกจะเห็นว่าหาดเปิด แต่มาวันนี้จะเห็นอีกบรรยากาศหนึ่งก็คือ เดี๋ยวลองถ้ามีเวลาก็ลองถ่ายภาพดูรอบๆก็ได้วันนี้น้ำจะท่วมถึงตรงนี้ แล้วตอนนี้มีเครื่องบินบินผ่านด้วยนะครับก่อนนี้เจริญมาก <laughs> แล้วก็ทีนี้เนี่ย บริเวณที่ตำแหน่งที่น้องมาเนี่ยก็คือน้องจะมาเหมือนตำแหน่งเดิมทุกอย่างเพราะรู้ว่าเรามานะครับ วันนี้น้องสุขภาพดูสุขภาพก่อนแล้วกันเนาะสุขภาพของน้องนี่แข็งแรงมากดูขนเป็นมันวาวนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดวันนี้เราจะเห็นว่าน้องเนี่ยมีอิสระในการใช้ชีวิตอย่างมาก ถ้าน้ำเต็มน้องจะไม่ลงมาหน้าหาดจะปีนต้นไม้ แล้วก็จะกินอาหารที่เรานำมาให้ ซึ่งปกติน้องหากินเองได้อยู่แล้ว แต่ที่เรานำอาหารมาก็คือยังยืนยันเหมือนเดิมว่า เราต้องการให้น้องมาดูเราใกล้ๆมาอยู่กับเราใกล้ๆจะได้รู้ว่าสุขภาพเขาเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้สุขภาพดีมากนะครับ ก็สังเกตเห็นว่า กินได้นะครับ แล้วก็ดูที่แก้มเขาที่คำว่าแก้มลิงหมายความว่าเมื่อเขากินอาหารเสร็จเนี่ยเขาจะเก็บไว้ที่กระพุ้งแก้ม แล้วก็เก็บไว้เพื่อจะใช้ในการกิน ให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้นะครับ สุขภาพดีมาก แล้วก็วันนี้ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างแต่ละมุมนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่ามันมีน้ำ มาเป็นตัวดูแลตัวควบคุมเขาเขาก็จะไม่วิ่งชายหาดเหมือนคราวที่แล้ว วันนี้ก็อีกบรรยากาศหนึ่งครับ น้องยังสมบูรณ์แข็งแรงเหมือนเดิมครับ
นักท่องเที่ยว
เมื่อกี้มีนักท่องเที่ยวมานะครับ ก็มาแล้วก็นักท่องเที่ยวชุดนี้ถือว่าดีมาก ต้องขอบคุณให้เครดิตกับมัคคุเทศก์ที่นำมาว่า อย่างน้อยที่สุดถ้านำมาเนี่ยเราขอความร่วมมือว่าหนึ่งไม่สัมผัสกับตัวลิง เพราะว่าการสัมผัสกับตัวลิงเนี่ยอาจจะทำให้เกิดโรคต่างๆ ตามมามากมายโรคติดต่อที่เกี่ยวกับเรื่องจากตัวลิงนะครับ อันที่สองก็คือว่าอาหารที่นำมาเนี่ยจะนำติดมาบ้างก็ได้ แต่ว่ามันต้องเป็นอาหารที่มาจากธรรมชาติเท่านั้นผลไม้ผักปลาซีฟู้ดเพราะว่าลิงแสมลิงที่กินซีฟู้ดอยู่แล้ว และที่สำคัญที่สุดก็คือไม่รังแกลิงไม่แกล้งลิงนะครับ เมื่อกี้เนี่ยมัคคุเทศก์ จะดูแลนักท่องเที่ยวได้ดีมากนักท่องเที่ยวให้ความเชื่อฟังนะครับ ทุกคน เห็นแล้วก็ทุกคน happy มาก คือลิงที่เรานำมาที่นี่อย่างที่นำเรียนว่าเราแก้ปัญหาจากบนฝั่งทำการประชาพิจารณ์ไปเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นประเด็นต่างๆเนี่ยกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชอนุญาตแล้วนะครับ ไม่ใช่ปัญหาในการที่จะดำเนินต่อไปครับ
ขอบคุณครับสวัสดี
ครับพี่ครับ
รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ คุยกับณรงค์ชื่นนิรันดร์ กับรายการหนึ่งถ้วยกาแฟ